ไม่ได้นะก็ประมาณสักเวลานี้แหละฮะครับ
แล้วจุดตรงไหนครับพี่ที่เจอเนี่ย
3
เดี๋ยวพาไป
ครับ
เดี๋ยวยึดทันทีนะฮะ
สังเกตที่ท้องฟ้าแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบๆนะ
ครับผม
อาทิตย์เข้าไปแล้วใช่ไหมต้องมาอยู่แถวนี้ละโอ้โหขึ้นขนาดนี้ ดีกว่าอยู่กับแฟนกลางคืนที่บ้านอีกนะคะ มันกระแทกดีค่ะ อาทิตย์เข้าไปแล้วใช่ไหมต้องมาอยู่แถวนี้ละโอ้โหขึ้นค่ะ
ส่วนคลิปนี้นะครับผมมองว่าการปล่อยคลิปเนี่ย มันสื่อได้หลายอย่างนะครับเหมือนว่า สังเกตตอนสุดท้ายนะครับที่จะมีแบบ จัดแสงจัดอะไร จัดมุมพระอาทิตย์หรือว่าจะเป็นเพราะว่าแบบแค่อยากจะถ่ายรูปมาสวยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คืออันเนี้ยผมสนใจตรงเนี้ยคือ ตอนกลางวันน่ะคนเนี้ยเหมือนแตงโมแล้วก็มีเสียงแตงโมแบบชัดเจนนะ ไม่มีแบบเป็นรูปเฉยๆเป็นอะไรที่มันบิดบิดเบี้ยวๆเลยนะผมสังเกตดูนะครับ คือแสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยอยู่บนเรือจริง แล้วก็นู่นต้นคลิปอะที่บอกว่านี่เนี่ยเวลาตกอะไรเขาพูดผิดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมมองว่า ตอนกลางคืนอะไม่อยู่แล้วจริงๆอะแหละ และคิดกลับมาอีกด้านนะครับอันนี้แบบ ข้อสังเกตอีกจริงๆก็คือ จะสื่อว่า หัวเรือมันเขย่าแรง จนฉี่ไม่ได้ก็เลยต้องเดินมาหลังเรือเหรอ อันนี้คือความคิดที่บัดซบนะครับแต่มันก็ไม่แน่มันก็มีคนคิดนะผมก็เลยพูดเผื่อไว้ให้ฟังกันนะครับ
คนสูญหายนะชื่ออะไรหายลักษณะไหนเขาบอกทำไมมึงอยากได้ข่าวกันนักเหรออะไรพูดแบบไม่โอเคอะพูดไม่เพราะ
พูดมึงพูดกูเลย
ใช่ครับแล้วก็มีการทะเลาะกันด้วยนะมีการทะเลาะคนบนเรือผู้ชายพยายาม ตะโกนด่าขึ้นมาแบบจะมีเรื่องกันด้วยครับ
ด่าเจ้าหน้าที่
ใช่ครับด่าพวกกู้ภัยทีมกู้ภัยใช่
ด่าข้อมูลเรา
ใช่ครับไม่บอกข้อมูลเราเลยว่าจมตรงไหน
ซึ่งมันผิดตามหลักการช่วยเหลือทั่วไป
ถูกครับมันผิดตามหลักการช่วยเหลือทั่วไปผม
สภาพเขาก็คือจากคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะมีอาการ เมาตกใจครับเขาก็คงตกใจส่วนอย่างอื่น <laughs> เป็นให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วครับ
ดูแล้วมีอาการมึนเมาไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเขาน่าจะอยู่ในอาการตกใจไม่ใช่
คำพูดแรกที่เขาแจ้งกับเราในตอนที่เจอกู้ภัยเนี่ยเขาแจ้งว่าอะไรบ้างครับ
ก็ขอความช่วยเหลือครับเรื่องมีคนตกน้ำให้ไปช่วยหาอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
เขาบอกไหมคะว่าเป็นใคร
ไม่บอกครับไม่ทราบ
ก็คือตอนแรกที่เราไปเนี่ยคือเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าคนที่พลัดตกน้ำหรือว่าประสบอุบัติเหตุนี่คือไม่ใช่คุณแตงโม
คือไม่ทราบครับเราก็ไม่ได้ไปถามเรื่องรายละเอียดตรงนั้นอยู่แล้ว
เขาให้ข้อมูลเบื้องต้นไหมคะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรยังไงเขาบอกอะไรบ้างอะคะในส่วน
ก็ลักษณะบอกเป็นผู้หญิงตกหายลงไป
แค่นั้น
แค่นั้นเขาก็ประมาณครับประมาณได้มาว่าประมาณเกือบประมาณ20 นาทีครับหลังจากที่ผมมาถึงกัน
ตรงกลางจะเป็นเรือใหญ่
ใช่ครับเขาจะมีแนวร่องเรือของเขาใช่ครับ
เขารู้ร่องน้ำของเขาอยู่
เราแจ้งเขาเนี่ยเขาเข้ามาคุยข้อมูลกับเรา
ก็คือ บอกแล้วก็เดินเข้ามาบอกว่าตกกลางแม่น้ำ
จ้า อ่า
แล้วก็ไม่เห็นมีใครช่วยเลยก็หนึ่งชั่วโมงผ่านมาตอนเนี้ย
มาเดี๋ยวเราฟังก่อนคือเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขามาจาก
สามนะคะคือตกตรงกลางแม่น้ำระหว่างตรงเนี้ย
อ่า
กับฝั่งนู้นอะตรงกลางเลยค่ะตรงนั้นอะ
ครับ แล้วตอนเจ้าหน้าที่เขาเรียกช่วยแล้วเรือเข้ามาเพื่อไปหาเบื้องต้นก่อนแล้วเราก็
ก็เข้ามาบอกแล้วกี่รอบกี่รอบก็ไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาช่วยเหลืออะไรกันเลยนะ
งั้นน้องรอเดี๋ยวเขาเช็คข้อมูลก่อนนะไม่ใช่ตอน
คือถ้าเห็นนะ